ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องลิต้าคิทแคทจอกินไก่บู แล้ววันนี้นะคะ เรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเองแบบที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อแมปว่า Brookhaven RP นะ แล้ววันนี้นะคะ พี่ริต้านะคะจะพาทุกคนมาดูตลาดนัดวันสงกรานต์นะคะ ในเมือง Brookhaven RP นั่นเองค่ะ เย้ โหเราก็ทำคอนเทนต์ตามเทศกาลกันหน่อยนะคะ เรายังไม่หมดนะคะกับเทศกาลสงกรานต์นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะยังอยู่กับคอนเทนต์สงกรานต์อยู่เรื่อยไปนะคะแล้วที่พี่ริต้าเห็นใส่ไม่ใช่พี่ริต้าเห็นที่เราเห็นพี่ริต้าใส่เสื้อลายดอกอยู่นี่นั้นช่างสวยงามเหลือเกิน แล้วทำไมพี่ริต้าถึงมาอยู่ฝั่งนี้พี่ริต้าควรที่จะอยู่ตรงกลางพี่ริต้าขอแทรกแซงน้องหน่อยนะคะนี่นี่นี่ริต้ามาแทรกน้องตรงกลางนะ <laughs> แล้ววันนี้นะคะเด็กนะคะที่มาร่วมอัดคลิปนะคะกับพี่ริต้านะคะ ตลาดนัดวันสงกรานต์นะคะ ก็มีน้องอีฟนะคะ น้องนิดานะคะ น้องหวาน น้องออมนะคะ น้องออมบชีน้องยี่หวาซันนี่ น้องอนูนะคะ หนูดี น้องอะตอม น้องไอรีนนะคะ เอย่า น้องปุกลุก น้องอลินบาปหนา แล้วก็น้องมีนนั่นเองนะคะ ซึ่งในวันนี้ทุกคนก็แต่งตัวนะคะ มาในธีมสงกรานต์กันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ยังอยู่กับเทศกาลสงกรานต์น้องๆไปเล่นน้ำที่ไหนกันไหมแต่จะบอกเลยว่าข้างนอกเนี่ยร้อนมากพี่ริต้าไม่สามารถต้านทานความร้อนนี้ได้ก็คือออกจากบ้านไม่ได้เลยนะคะ คือแค่เดินออกไปหน้าบ้านนี่ก็คือจะเป็นลมแล้วจะเป็น heat stroke ตายแล้วนะคะ เอาเป็นว่าน้องๆนะคะ เล่นน้ำกันที่ไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ริต้าได้นะคะ และใครนะคะที่อยากเข้าร่วมมาอัดคลิปกับพี่ริต้าแบบนี้นะคะ อย่าลืมไปเข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทกันนะคะ ที่โปรไฟล์ IG พี่ริต้านะคะ IG rita_kitcat ตรงโปรไฟล์เนี่ยจะมีเขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทอยู่นะคะลองจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะ เพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อัดคลิปกับพี่ริต้านั่นเองนะคะ แล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทด้วยนะคะ ที่ไม่มีใครใส่เลยตอนนี้นะคะ มี6สีนะคะชมพูฟ้าม่วงส้มแดงเขียวนะคะ7 Robux เท่านั้นวิธีการซื้อเนี่ยกดลิงก์ใต้คลิปนี้กดไปที่ Roblox พี่ริต้าและคลิกเข้าเขียชันได้เลยนะคะโอเคค่ะ เพื่อไม่ให้ไม่เสียเวลานะคะ เราไปเริ่มดูตลาดนัดวันสงกรานต์ในวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ไป นี่นะคะเรามีบอดี้การ์ดด้วยนะคะบอดี้การ์ดเป็นน้องอนูนะคะ กับน้องปุกลุกนั่นเองโอเค เราไปจุดซื้อตั๋วกันเลยไหมฮะโอ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะทำไมมันคือ bug เหรอทำไมมันล่องหนนะอ่ะงงเดเลยงงมากค่ะอ่ะซื้อตั๋วนะคะ ซื้อตั๋วจุดซื้อตั๋ว แล้วใครขายตั๋ว มาซื้อค่ะนี่ไงมาซื้อตั๋วนะคะซันนี่บอกให้มาซื้อตั๋วมาค่ะมาแล้วค่ะเรามาซื้อตั๋วแล้วอลินบอกว่าอย่าเพิ่งรีคืออะไรอ่ะ มาซื้อค่ะ เอาตั๋วมาค่ะตั๋วหรือต้องเอาเงินไปก่อนอลินบอกอ้าวอุตส่าห์สร้างไว้ทำไมอ่ะคืออะไรอ่ะเราต้องจ่ายตังค์เขาด้วยนะคะนี่ค่ะตังค์นี่นะคะอ๋อบริการเราจ่ายตังค์แล้วนี่นะหนูค่ะให้พี่ลิต้าขึ้นเรือมาที่ท่าเรือก่อนตอนแรกเอางงมากอ๋อหนูจะให้พี่ลิต้าขึ้นเรือที่ท่าเรือก่อนตอนแรกคือแล้วท่าเรืออยู่ตรงไหนอ่ะขึ้นเรือไปเกาะการอ๋อท่าเรือตรงนั้น น้องบอกว่านี่ไงอ๋อนี่คือท่าเรือเหรอขึ้นทันไหมฮะเรากลับไปขึ้นทันนะคะเห็นน้องสร้างแล้วแต่ตอนแรกคิดว่าสร้างซุ้มอะไรใหญ่โตนะคะมีป้ายอยู่อันเดียวงงมากขึ้นเรือไปเกาะกัน ไปนี่ซันนี่มารับนะคะจึงโอเคขึ้นมาค่ะเอ้ยมันนั่งได้หลายที่เหมือนกันเนี่ยตรงเนี้ยขึ้นมาเลยบอดี้การ์ดสุดสวยโอเคซันนี่เป็นคนขับนะคะแล้วร้านซันนี่อยู่ไหนคะร้านซันนี่คือร้านไหนเอ่ยซันนี่บอกว่าต้องรีบไปแล้วนะคะขายขนมไทยบวกน้ำค่ะ สวัสดีค่ะซันนี่เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับร้านขนมไทยสุดอร่อยสามารถสั่งได้เลยนะคะ
ขนมไทยมีอะไรบ้างคะขายขนมไทยอ๋ออันนี้คือร้านของน้องเหรอหรือร้านของใคร หรือร้านส่วนรวมแต่ที่นั่งดูดีใช้ได้เลยนะคะเนี่ย ที่นั่งดูแบบโต๊ะหมู่บูชาเวอร์ไม่ใช่ดิโต๊ะจีน
มี ทองหยิบทองหยอดฝอยทองขนมเปียกปูนขนมชั้น เยอะแยะเลยค่ะนับไม่ถ้วน
โอเคเอานี่นะคะคือพอเรามากันที่ตลาดนะวันสงกรานต์เนี่ยเขาจะเน้นแบบว่าแบบธีมไทยนะคะใส่ชุดไทยแล้วก็มีพวกขนมไทยต่างๆนั่นเองนะคะเอาขนมชั้นค่ะไหนขนมชั้นน่าเนี่ยขนมชั้นนี่มันแอปเปิ้ลเนี่ยค่ะไม่ตรงปกนะคะเนี่ยอ๋อคือมันกินได้เหมือนกันค่ะเป็นสีเขียวเหมือนกันเอาบอดี้การ์ดจ่ายตังค์แล้วกันค่ะขนมชั้นรูปวงกลมค่ะ งงมากค่ะแล้วอันนี้น้ำหยิบฟรีป่ะคะเนี่ย แบบใหม่แบบสับนะคะเนี่ยงงมากขนมชั้นสีเขียวเป็นแอปเปิลนะคะน้ำหยิบฟรีค่ะนี่นะคะน้ำหยิบฟรี เท่าไหร่คะเนี่ย
ทางเราจะไปพาไปขับเอเล่นด้วยนะคะ
ฮะอะไรคือขับเอเล่นนะคะ
ดื่มน้ำทะเลแทนได้ไหมคะ
11 บาทเอา10 บาทนะคะ บอดี้การ์ดจ่ายค่ะนี่เขาจะพาไปขับเอเล่นเอา น้ำลอยคอจะพาไปขับเอเล่นนะคะแล้วเมื่อกี้ขับไปแล้วรอบหนึ่งไม่ใช่หรอ ขับอีกได้ค่ะงงมากแล้วบอกบอดี้การ์ดล่ะคะ เอาทำไมอ่ะบอดี้การ์ดขึ้นมาไม่ทันหรอ
จะให้คุณริต้าลงมาขับค่ะ
ทำไมอ่ะมันมีปัญหาอะไรหรอโอ้ถ้าคุณริต้าขับนี่200นะบอกเลยติดเทอร์โบด้วยไม่สนลูกสนแม่ใครเลยนะคะตรงนี้จังหวะนี้นะคะเกาะให้ดีนะคะอุ้ยความเร็วมันยังเหมือนยังไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ ขึ้นไปได้ไหม นี่นะคะบอกเลยว่าได้คุณริต้าคิดแคปใครคิดแคปขับนะคะจึกโอเคค่ะถึงแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ Amazing ค่ะโอเคแต่นี่บอก Amazing จบแล้วนะคะเอาแล้วหนูดีอยู่ไหนอะของหนูดีเขาบอกเปิดคาเฟ่นะคะเนี่ยเหรอ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คาเฟ่เมดบาย NNY สินค้าทุกอย่างของเรานะคะร้านเราลด 30% ค่ะ
สินค้าทุกอย่างลด 30% อ้าวโอ้ยร้านหายเลยนะคะเมื่อกี้ซันนี่ไปแล้วนะคะอ๋อเป็นคาเฟ่เมดเหรอคาเฟ่เมดหรือคาเฟ่เมดเนี่ยงงมากอ๋อสินค้าของเราทุกอย่างของเราลด 30% นะคะ คาเฟ่ก็ถือว่าเป็นร้านที่ดีนะคะร้านหนึ่ง
คุณริต้ามาร้านแรกทางนี้ไหมคะ
คืออะไรคะ
รับอะไรดีคะ
อะไรอะร้านแรกทางนี้คือร้านนี้เหรออ๋อคงต้องรอแป๊บหนึ่งนะคะสำหรับร้านนั้นแล้วอะไรดีคะมีอะไรบ้างคะอ๋อชานมดีกว่าอย่าถามเยอะเลยนะคะชาเขียวค่ะเอาชาเขียวแล้วกันค่ะเราเอาน้ำปั่นค่ะบอดี้การ์ดสั่งก่อนเราได้ไงเนี่ยนี่นะคะชาเขียวได้แล้วขอบคุณค่ะ สินค้าลด 30% นี่คือลดจากล้านหนึ่งเหลือ 900,000 หรือเปล่าคะเนี่ย
ตรงนี้จะเป็นโซนของดนตรีสดนะคะมาฟังเปียโนและผ่อนคลายตรงนี้ได้เลย
อ๋อมีอีกโซนหนึ่งนะคะรับอะไรเพิ่มไหมคะไม่เอาแล้วค่ะ เท่าไหร่คะ สวัสดีค่ะหนูดีชอบกินไก่พี่อ๋ออันนี้เป็นโซนดนตรีสดซึ่งเราปิดเสียงเอาไว้ก็เลยไม่ได้ยิน ก็ว่าทำไมไม่ได้ยินอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ฟังนะคะ นี่นะคะโซนดนตรีสดเพราะๆนะคะนี่ ทั้งหมดเท่าไหร่นะเมื่อกี้
ร้านรับโอนไหมคะรับค่ะ
จ่ายตังค์เลยนะคะจ่ายตังค์เลยอ๋ออันนี้เป็นโซนผ่อนคลายไม่มีอะไรนะคะ
สองแก้ว20ค่ะ
บริการจ่ายเลยค่ะอุ้ยเขาเอาตุ๊กตาให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะเอย่าร้านของเอย่าอยู่ไหนคำถามอ๋อนี่ไงร้านหนูนะคะนี่มาร้านเอย่ามาแล้วค่ะมาแล้ว
สวัสดีค่ะ ร้านเสื้อแบรนด์นี้สวยทุกตัวนะคะไม่แพงด้วย
อุ้ยเสื้อตัวสวยเหมือนกันนะเนี่ยเสื้อสงกรานต์แบรนด์ยาย่าย่านะคะ
คนสร้างคนเดียวค่ะเหงาเกิน
งงมากอ๋อนี่นะคะร้านเสื้อสงกรานต์แฟนตาซีนะคะไม่กล้าลองใส่เดี๋ยวกดไปเป็นเสื้ออื่นนะอ๋ออันนี้เป็นห้องลองเสื้อเหรอคะคิดว่าส้วมอ๋อมันก็คือส้วมจริงๆนั่นแหละค่ะห้องลองเสื้อ <laughs>
อยากมาบ้าน37ค่ะ
อะไรนะอ๋อวาร์ปมาบ้าน37สวยดีนะคะแล้วใครพ่นน้ำพ่นอะไรครับเนี่ยเล่นสงกรานต์เหรออ๋อ เออว่ะเราสามารถเล่นสงกรานต์กันในนี้ได้เนี่ยนะด้วยการใช้รถดับเพลิงนะคะ
ราคาตัวละ1 ล้านกีบค่ะ
เท่ากับกี่บาทคะ
ตัวละ7 บาทค่ะ
โอเคค่ะเอา3ตัวค่ะ3ตัว20ได้ไหมคะต่อราคาหน่อยนานๆทีเราจะต่อราคานะคะโอนแล้วค่ะ20ค่ะ20เท่านั้นค่ะไม่20ไม่ซื้อค่ะเอาแต่เขาโอนแล้วบอดี้การ์ดเราอะรีบโอนเรากำลังจะต่อราคาเลยอะ ไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรเสื้อสวยมากนะคะเสื้อสวยมากขอบคุณค่ะไปวันนี้เด็กๆเขารีบนะคะอ่ะมีร้านไหน
ฟรีนั่งเรือชมความสวยของเกาะ
อันนี้ร้านใครเนี่ยรู้สึกมีร้านหายไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยอ๋อร้านนี้เหรอโอเคโอเคโอเคร้านนี้นะคะร้านนี้รีบไปนะคะร้านปลาโป่งสุดมันค่ะสวัสดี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 ค่ะอันนี้ร้านเล่นยังไงคะ
ยินดีต้อนรับสู่ร้านลูกโป่งค่ะ
ร้านอ๋อร้านปลาลูกโป่งค่ะ
กติกามีดังนี้
โอ้โห จับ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 น้องเคยเห็นจับหรือเปล่าปลาโป่งไงเนี่ยอุ้ยแต่โป่งหน้าปลาเวอร์ โหวันนี้ทุกคนดูสนุกคึกคืนกันนะฮะร้านถังน้ำมาแจมด้วย
ปลาแม่ค้าได้ไหมคะมองไม่เห็น
อะตอมเขียนกติกาใหม่ลูกอ่านไม่ออกเลยอ่านไม่ออกเลย
ให้ลูกค้าปาบาสให้โดนกองลูกโป่งที่ตั้งไว้
อ่า ให้ลูกค้าปาบาสให้โดนกองลูกโป่งที่ตั้งไว้เอ้ยถือว่าเป็นความคิดที่ฉลาดมากนะนึกว่าอยู่สถานีดับเพลิงให้โดนลูกโป่งเสียงดังไปทุกคนรู้สึกว่าเสียงไอ้นี่อาจจะดังพี่ริต้าลดให้รับลูกบาสตรงนี้ โอเคค่ะขอบาสค่ะ โอเคมาเรามาปาลูกบาสกันถือว่าเป็นความคิดที่ เจ๋งมากเลยนะคะเพราะว่ามันไม่มีลูกดอกให้ปาแล้วก็ปาลูกบาสแทนนะคะดูว่าจะโดนไหมเชื่อไม่โดนนะคะไม่โดนเอาใหม่ได้ไม่โดนอ่ะเราอาจจะต้องไปให้ไกลกว่านี้ปะไม่โดนอ่ะมันไกลมากเลยอ่ะเดี๋ยวนะไหมโดนไหมโดนไหม หุยมันติดนิดนึงนะคะทำไมมันไประยะทางเท่าเดิมตลอดเลยอะคะโดนมาค่ะรางวัลไม่รู้ว่าใครโดนแต่เรามารับรางวัลก่อน <laughs> มารับรางวัลค่ะรับรางวัลรางวัลอยู่ไหนคะน้องบอกอะไรนะได้เท่าไหร่คะโดนกี่ลูกคะ3ลูกค่ะนี่เราเนียนนะคะเราเนียนโดน3ลูกค่ะ3ลูกค่ะ3ลูกค่ะ <laughs> น่ารักจังไม่ได้มองค่ะงงมากอันนี้นะคะเราบทเป็นกรรมการแต่ไม่ยอมมองว่าโดนกี่ลูกเอาลูกโป่งแตกไปหลายลูกแล้วเนี่ย พี่ริต้าได้เงินรางวัลค่ะเฮ้ยพี่ริต้าได้เงินรางวัลค่ะไหนอะไหนเงินไหนเงินเอาเงินมาค่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยบอดี้การ์ดอย่ารับแทนนะเงินนี้ต้องให้เรารับแทนค่ะเซ็นได้รางวัลใหญ่อ้าวไม่ได้สิได้7ลูกค่ะนับผิดนะผิดได้7ลูก <laughs> ไม่ยอมนะคะเขามา5ลูกเราจะ7ลูกเองค่ะไม่ยอมค่ะไม่ยอมพี่ริต้าได้เงินเอาเงินมาค่ะเอาเงินมาค่ะนี่คือการปล้นเอาเงินมานิดาหนูก็กะจะให้พี่อยู่ค่ะแต่ว่าพี่อยู่ใกล้หนูเหลือเกินหนูก็เลยให้ไม่ได้ไปรับรางวัลทางนั้นค่ะเอาอ๋อทางนี้เหรอรับรางวัลน้องบอกพี่ริต้ามั่วไหมเนี่ยไม่จริงค่ะไม่โกงค่ะไม่โกงจริงๆได้7ลูกค่ะตอนแรกนะผิดพี่ริต้าดูมาก่อนไม่จริงค่ะไม่ให้ค่ะพี่ริต้ารีบค่ะรีบกลับบ้านไปกินนมจริงๆพี่ริต้ามาก่อนค่ะแต่พี่ริต้าไปบิดทางไปทางนู้นรางวัลพิเศษคุณริต้าค่ะรบกวนทุกคนหลีกอ่าฮ่าฮ่าฮ่าคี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 เฮ้ยรางวัลพิเศษนี่ We are the champ ขอนั่งเก้าอี้ขอนั่งเก้าอี้ฮ่าฮ่าฮ่าพี่ริต้าถ่ายปกคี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 ไปขอพี่ริต้าค่ะเงินตั้งเยอะ <laughs> เซนบอกเอารางวัลมาค่ะนี่นะคะเดี๋ยวแบ่งเงินให้นะคะเดี๋ยวแบ่งเงินให้อ่ะไหนเซนเหรอเซนใครอยากได้เงินมาเซนอยากได้เงินเหรอน้องบอกอยากเล่นสงกรานต์ค่ะเล่นไม่หยุดตัวพี่ริต้าเปียกแล้วเนี่ยพี่ริต้าห้ามบิดนะคะบิดอะไรอ่ะแจกตังค์บริการหน่อยค่ะไม่แจกค่ะเราห่วงเราขี้งกนะคะมาแล้วจ้าดีค่ะ ดีค่ะ โอ้โหนี่ก็สาดน้ำตลอดเลยโอ้โห
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านอามาชิกับเซนค่ะถังน้ำเอาไว้สาดใส่กันได้นะ เป็นร้านขายถังน้ำเล่นสงกรานต์ค่ะ
ขับเรือชมเกาะแบบปังๆเลิศๆค่ะถังน้ำ50 ล้านค่ะ ลดเหลือ50 บาทได้ไหมคะแพงไปค่ะแพงไปแพงไป จ่ายตังก่อนนะคะบริการจ่ายเลยค่ะรวยกว่าพี่ริต้า
พี่ลิต้าค่ะแบตหนูจะตายแล้ว
ทำไมวันนี้มันคือวันแบตหมดแห่งประเทศไทยเวลาน้องเนี่ยจะจอยพี่ริต้ามาเล่นนี่น้องไปชาร์จแบตกันหมดก่อนเหรอคะเนี่ยรอก่อนนะคะรอก่อนค่ะมานั่งเรือค่ะทุกคนไปนั่งเรือค่ะไปเขาบอกให้ขึ้นเรือนะคะอีกแล้วขึ้นเรือไม่ได้พี่ริต้านะคะฉายาขึ้นอะไรไม่เคยได้เลยค่ะงงมากขึ้นอะไรไม่เคยได้เลยจริงๆนะทุกคนมาขึ้นเรือค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ริต้าก่อนที่จะเข้าไปปาบอลเรามีคำถามด้วยค่ะ
อะไรเนี่ยกดท้ายเรือหน่อยค่ะคือเรือใครอ่ะอันนี้คือเรือนี้คือเรือใครอ่ะ
เรือใครก็กดจี
เรือเซนนี่เรือเซนอ่ะเดี๋ยวพี่ริต้าเขียนให้จ้ะทุกคนมานั่งเรือ
ถ้าลินแบตหมด
พร้อมที่อลินวางคือจะไปทุกคนไม่ชาร์จแบตกันก่อนมาฮะวันนี้ทุกคนแบตหมดกันหมดเลยพี่ริต้าเหรอไม่เข้าใจจริงๆเลยวันนี้พี่ริต้าต้องมาทัวร์เรือก่อนนะคะนี่
อิทซันนอนชายปีนายอุดหนุนทางน้ำด้วยนะคะ
สรุป50 บาทได้ไหมคะอะตอมจ่ายเลยค่ะจ่ายเลยนี่นะคะขับรถนะคะชมวิวและทิวทัศน์นะคะชมเกาะนะคะไม่ใช่ขับรถที่ขับเรือ ว้ายมีการบีบแตรด้วยน่ากลัวนะคะเรือนี้ไว้ใจได้ไหมคะแน่นอนว่าไม่ได้ไม่มีเรือลำไหนที่สามารถไว้ใจได้นะคะแม้กระทั่งเรือที่พี่ริต้าขับเองก็ไว้ใจไม่ได้ค่ะอย่างนี้ต้องปาบาสอีกแล้วได้ค่ะคนขับสวยงงมากถึงแล้วนะคะในที่สุดเราก็มาถึงอ้าวยังไปต่ออีกนะคะโอเคในที่สุดเราก็จะได้กลับแล้วนะคะได้กลับจริงปะเนี่ยกลับจริงปะยังไม่จริงอีกเหรอคิดว่าจะได้ลงแล้วนะคะกลับจริงแล้วนะกลับจริงแล้วนะโอเคลงเย้ จ่ายตังค์เลยค่ะจ่ายตังค์แม่ค้าด้วยสนุกไหมคะสนุกค่ะและนี้สาดน้ำกันได้จริงปะสาดน้ำไม่ได้ค่ะแย่มากเก็บตังค์ค่ะนู่นค่ะไปเก็บตังค์ที่บริการเลยฟรีแค่รอบเดียวค่ะอะไรเนี่ยเพราะว่าขี่3รอบคืออะไรอ๋อขี่3รอบเย้ได้นั่งเรือฟรีด้วยน้องโฟกนะคะสบายเลยมาที่หลังได้นั่งเรือฟรีนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายแปลว่าจะปิดร้านในอีก3 2 1เหรอจึงร้านจะหายไปต่อหน้าต่อตานะคะโอเคมาถึงร้านนี้แล้วนะคะตอนนี้เหลือไม่กี่ร้านแล้วแหละ
ยินดีต้อนรับค่ะ
สวัสดีค่ะอะไรนะร้านสุ่มโชควันสงกรานต์ร้านสุ่มโชควันสงกรานต์สามารถเข้าไปได้เลยนะคะอ่ะไหนเข้าไปทางเข้าแล้วร้านมีอะไรอะสุ่มโชคสวัสดีค่ะมีน้องวีน <laughs> ชอบน้องวีนจริงๆทรงผมที่เป็นเอกลักษณ์นะคะกับสร้อยคอนะคะไปโซนอารินก่อนไหมคะโอเคอะโซนอารินสวัสดีค่ะอะโซนอารินบาปหนาดูหน้าน้องเดี๋ยวน้องไม่ลมบดจอยลมบดจอยนะคะทั้งบนบอกขอหน้าญาตินอนรอนะคะโซนมินิเกมนะคะอันนี้มินิเกมอะไรเอ่ย
ดีค่ะ
ดีค่ะ
อธิบายกติกาก่อนนะคะ
ดูท่าจะอีกยาวถ้าอธิบายกติกาเดี๋ยวแบตก็หมดก่อนหรอก
คือเราจะเลือกตัวแทน2คนค่ะ
อ๋อจะเลือกตัวแทน2คนจากในหมู่พวกเราอะเหรอ
มาแข่งมินิเกม
เลือกตัวแทนไปแข่งมินิเกมและนี่คืออะไรส่องไฟฉายที่หน้าลินนะคะไม่แสบตาเหรอคะแข่งมินิเกม3ตา
และผู้ตัดสินคืออิมอิมค่ะ
พร้อมไหมคะพร้อมค่ะพร้อมไหมก่อน
เลือกตัวแทนก่อนเลยค่ะอิมอิม
อิมอิมเลือกค่ะ
อย่า AFK นะนิดากับพี่ริต้าค่ะ
พี่ริต้าอย่างนี้ก็สนุกสิไหนนิด้าอยู่ไหนเนี่ยฮะนิด้ากับพี่ริต้านิด้าเนี่ยจะมาสู้พี่ริต้าได้ฮ่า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 นี่ฮะเป็นผู้ท้าชิงเล่นมินิเกมปาบาสเหรอคะ
จนคนที่เหลือมาทางนี้ค่ะ
นี่นะคะให้คนเขามาแข่งกันนะคะสองคนนี่นิดากับพี่ริต้านะคะ
พี่ต้าสู้ๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เกมแรกคือเกมมัน
เกมมันคืออะไรคือเกมอ๋อคือเกม
เกมปืนฉีดน้ำค่ะ
ทำไมเหรอคะ
คือเราจะให้แต่ละคนเดินออกมาและถือปืนฉีดน้ำทำได้อะไรก็ได้ให้ถูกใจมิมที่สุดค่ะ
ถือปืนฉีดน้ำใช่ปะ จัดไปอุ้ยแล้วใครตายเมื่อกี้ปืนหาปืนก่อนหาปืน มันสามารถเปลี่ยนปืนได้ปะคุณ อันนี้นะคะเราจะถือว่าเป็นปืนฉีดน้ำนะคะ
โอเคค่ะเริ่มได้เริ่มจากคุณลิต้าทำท่าด้วยค่ะ
รอก่อน <laughs> ท่าอะไรเนี่ย นี่นะคะขนาดนี้เราต้องได้แล้วค่ะ นี่ค่ะน้องบอกโอเคค่ะแต่พี่ริต้าไม่หยุดนะคะนิดาเริ่มค่ะนิดาเลยลูกอย่ามาท่าเดียวกันนะนี่มันจะมีท่าอะไรที่มันจะดีไปกว่าพี่ริต้า
ฮ่าฮ่าฮ่าอีมิมตัดสินค่ะ
อ่ะอีมิมตัดสินค่ะนี่อันนี้คือโฉมหน้าผู้ตัดสินนะคะเดิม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 
ตัดสินยากมากเลยค่ะสูสีมาก
งั้นทำไม ยิงเลยงั้นคุณลิต้าแน่ๆลิต้าแน่ๆคุณ จะให้ชนะไหมคุณตื่นเต้นฮะคุณ
พี่คีตาด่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 า
เดี๋ยวไม่ใช่นะคะนี่คือคำตอบของคุณผู้ชมทางบ้าน
คุณริต้าค่ะคุณนิดาไม่ต้องเศร้านะคะ
เย้ ดีใจดีใจทำท่าดีใจก่อนทำท่าดีใจทำท่าดีใจเย้ นี่นะคะทำท่าตื่นเต้นดีใจนะคะมีความสุขค่ะมีความสุข โอ้ยพี่ริต้าโดนยิงใหญ่เลย อยู่ไม่ได้แล้วค่ะได้อะไรคะนิดาที่2นะคะ คือมันมีแค่มันแข่งแค่2คนนะคะมีที่1กับที่2ชนะแล้วค่ะได้อะไรคะ
คือครั้งนี้นะคะไม่ต้องทำอะไรเลยคุณนิมอิมนะคะจะดูจากการแต่งตัวแต่เราจะให้เวลา20วิในการแต่งตัวเพิ่มเติมนะคะ
20วิในการแต่งตัวเพิ่มเติมแต่งไงอะโอ้ยทำไงดี แล้วเราจะแต่งทันเหรอนั่นนะสงกรานต์ดีโอเคค่ะจับเวลาแล้วนะคะอย่าเพิ่งมันจะทันเหรอเอาอะไรที่มันใส่ได้เข้ามาใส่ให้ได้มากที่สุดนะคะแว่นตาแว่นตาแว่นตรงแว่นตาใส่ให้หมดค่ะหมดเวลายังเนี่ยหมดเวลาแล้วอ่ะ ยังไม่ได้อะไรเลยมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะเป็นไงคะ อีฉัน
คุณดีตัดสินค่ะ
ตัดสินเลยค่ะยังไม่ทันแต่งเลยค่ะดิดาบอกยังไม่ทันแต่งแต่พี่ริต้าแต่งแล้วค่ะแน่นอนว่าพี่ริต้าเพิ่มแว่นเข้ามามันจะต้องอีกี้นั้นเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ต ตัดสินกี่คนนะคะ2คนไม่เหรอนี่นะคะตอนนี้ไอรินนะคะบริการของเราเริ่มลุ้นแล้วนะคะพี่ริต้าลุ้นเหมือนกันโอเคค่ะคุณอะไรพี่ริต้าต้องได้แล้วป้าครั้งนี้พี่ริต้าแต่งทันด้วยบอกเลยว่าแว่นพี่ริต้าเนี่ยจ้าบมากแค่ไหนน้องก็รู้นะคะยาฮูดีใจด้วยค่ะยังค่ะยังไอรินนะคะไอรินดีใจออกนอกหน้านะคะคนนี้นะคะโอ้โหแล้วใครสไลด์ลงมาเนี่ยน่ากลัวมากโซนนี้นี่ใช้เวลานานมากเลยนะคะเนี่ยเฮ้ยร้านเจ๊งเหรอร้านนี้ร้านขายปืนฉีดน้ำเจ๊งแล้วนะคะล่าสุดงงมากทำไมร้านเจ๊งแล้วอะร้านหายไปไหนอะ
คุณลิต้าค่ะนานจังค่ะสงสารแบตเราด้วย
อ๋อมาแล้วค่ะคุณลิต้าชนะค่ะเอกฉันท์ค่ะ
คุณลิต้าชนะ
เอกฉันท์ค่ะได้อะไรคะไหนนี่ค่ะรางวัลไหนไหนไหนรางวัลอุ้ยโดนยิงใหญ่เลยค่ะผู้ตัดสินเงิน10 ล้านค่ะโอ้โหวันนี้พี่ริต้ารวยเละโอ้โหน้ำมนต์บอกมารอนอนรอกันค่ะเสร็จแล้วเนอกโซนนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับรางวัลค่ะ ยังมีอีกนะคะ
สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะที่มา see you again next time บ๊ายบาย
เดี๋ยวจะหายไปกับตาค่ะตรงเนี้ยไปแล้วหนา เดี๋ยวจะรอดูเขาหายไปกับตานะคะอุ้ยหายไปเลยนะคะยังไม่ทันออกหายแล้วนะคะ
ยินดีต้อนรับสู่ร้านสุ่มโชควันสงกรานต์ค่ะ
เอาหายเลยร้านหายค่ะกรุณาจ่ายตังค์50 บาทก่อนเล่นนะคะแต่ไอ้ร้านสุ่มโชคที่ว่านี่คือหายไปทางร้านเลยนะคะเหลือแค่ดอกไม้2 ดอก30 บาทได้ไหมคะได้ค่ะบอดี้การ์ดจ่ายค่ะ
ส่งตา50ได้ไหม
แหม ได้เทคนิคการต่อราคามาจากพี่ริต้าเหรอคะ
ทุกคนต่อแถวค่ะได้งับเงินแล้วค่ะ
ต่อแถวค่ะต่อแถวต่อแถวต่อแถวค่ะไปต่อแถวต่อแถวพี่ริต้านะคะ
เป็นไงพี่ริต้าหนูต่อราคาครั้งนี้
เก่งมากค่ะ
คนแรกคุณริต้าเลขที่ให้เลือกจะมี1 ถึง 10มีรางวัลใหญ่ค่ะเลือกเลยเลขอะไร
เลขกลางๆไหมกลางๆไว้ก่อน5ค่ะยินดีด้วยเอ้าได้เลยเหรอตั้งแต่ตาแรกจริงปะเนี่ยพี่ริต้าแค่สุ่มเองอะคุณได้รางวัลใหญ่เอ้ารางวัลใหญ่ออกตั้งแต่แรกเลยจริงปะเนี่ยทำไมรางวัลใหญ่ออกง่ายจัง
ตามดิฉันมาค่ะ
เฮ้ยรางวัลใหญ่อยู่ไหนเนี่ยโหรางวัลใหญ่ โอ้โหอย่างจ้าบเลยโหรางวัลใหญ่ออกแต่เลิศเกินนะฮะ
เลขที่เลือกเลข5นี่
ใช่เลือกเลข5นะคะแล้วก็เป็นรางวัลใหญ่พอดีเลย ออกจะปังเกินไปนะคะเนี่ยอันนี้เป็นรางวัลที่ให้เรานะคะได้มาชมวิวและทิวทัศน์ซึ่งเราชมไปแล้ว3 รอบนะคะวันนี้เรานั่งเรือกันจนเบื่อกันเลยทีเดียวเชียวนะคะ
โชคดีเกินไปค่ะรับไม่ได้
ฮ่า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 พี่ริต้าเก่งค่ะ
เรารับได้ค่ะแต่หนัก
เอางงมากเฮ้ยตอนแรกคิดว่าได้รางวัลเป็นเรือแต่ไม่ใช่นะคะได้รางวัลเป็นบ้านหู อลังการมากค่ะ โหนี่คือรางวัลใหญ่ที่เราได้เหรอเนี่ยบ้านล็อกไว้ด้วยนะคะตอนนี้คุณมีสิทธิ์เพื่อนร่วมห้องแล้วนะคะสามารถเปิดไม่ได้อยู่ดีโอเคขอบคุณ ยิงกันใหญ่เลยยิงทำไมเนี่ยสวยนะคะบ้านสวยน้องกรี๊ดเลยนะคะพี่ริต้าเหยียบเท้านั่นเอง สวยนะสวยเราไปดูห้องนอนไปดูห้องนอนกันห้องนอน โอ้โหข้างบน อลังการนะคะโอ้โห สวยพี่ริต้าชอบโซนนี้ที่สุดแล้วออกแต่เลิศเกินดูห้องน้ำนี่ทุกคน หนักเกินกว่าจะรับได้แล้วค่ะกลับร้านกันค่ะโอเคค่ะกลับร้าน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 เอ้ยรอด้วยกลับร้านกลับร้าน กลับร้านกลับนี้ฉันอยู่ลำพังมาแล้วค่ะกลับร้านค่ะ เหลือใครอีกปะเนี่ยหมดแล้วมั้งแต่นั่นเหลือใครอะเนี่ย
แชร์รูปสวยมาก
น้ำมนต์ยังอยู่ไหมลูกเอาไปในที่สุดก็ถึงร้านน้ำมนต์แล้วนะคะสวัสดีค่ะน้ำมนต์
ดีค่ะคุณลูกค้าปืนฉีดน้ำเราราคา30 บาทและมีจุดให้เติมน้ำฟรีด้วยนะคะ
ไหนจุดเติมน้ำ ที่เติมน้ำงับอันเนี้ยเหรอ <laughs> หรือหมายถึงเติมในนี้รางวัลใหญ่เรือไม่ออกอ๋อ โหแต่พี่ริต้าได้รางวัลใหญ่เป็นบ้านเลยอะออกจะสุดเกินไปนะคะอ๋ออันนี้คือปืนฉีดน้ำเหรอลองสิเฮ้ยนี่เป็นปืนฉีดน้ำแบบใด โอ้โหปืนฉีดน้ำเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะเนี่ยเสียงปืนฉีดน้ำแบบใด โอ้โหยิงกันใหญ่นะคะ อันนี้ปืนฉีดน้ำจริงปะเนี่ยปืนดูรุนแรงจังค่ะจริงแสบหูไปหมดแล้วค่ะปืนฉีดน้ำโอ้โหมันมีแบบเก็บเสียงปะปืนสีชมพูนั่นแหละอ๋อนี่เราสามารถเลือกกระสุนได้รณรงค์นะคะเป็นแบบเก็บเสียงกันเถอะทุกคน นี่ไงเนี่ย อันนี้เป็นปืนเก็บเสียงนะคะปืนเก็บเสียง ใช่ค่ะเราใช้ปืนแรงๆค่ะเท่าไหร่คะเรียกไหลลงทะเลเอาโฟกเอาโฟกไหลลงทะเลปล่อยให้ไหล ไป ให้ลอยลงสู่ทะเล เท่าไหร่คะมีของขวัญให้คุณลิต้าค่ะของขวัญอะไรคะโอ้โหปืนจ่อหัวของขวัญอะไรคะน้องบอกว่า30ค่ะ20ได้ไหมคะอ๋ออันนี้ของขวัญนะคะที่ได้จากน้องมีนได้จากร้านในจับสุ่มโชครางวัลอะไรนะที่พี่ลิต้าได้รางวัลใหญ่อะอ้าวน้องบอกจะพาไปดูของขวัญอ้าวเฮ้ยบอดี้การ์ดจ่ายตังค์ให้หน่อยไปไหนเนี่ยไปไหนเนี่ยช่วยด้วยของขวัญคืออย่าบอกนะทิ้งพี่ลิต้าไว้ตรงนี้หรือไม่ก็วับไปที่อื่นลงทะเลค่ะโอ้ เสียเวลาทำมาหากินสุดๆเลยค่ะพี่คะหนูให้เงินค่าเสียเวลาเพิ่ม3 ล้านค่ะ <laughs> บริการบอกจ่ายแล้วนะคะแต่พี่ลิต้าอยากให้เงินเพิ่มนี่ We are the champion อย่างนี้ต้องจุดพลุค่ะจุดพลุเขาเป็นผู้โชคดีนะคะเป็นผู้กระทำความดีนะคะก็เลยได้ตังค์เพิ่มจุดพลุค่ะนี่น้องว่าขอบคุณค่ะ <laughs> เฮ้ยแล้วร้านนั้นอะร้านนั้นของใครอะโดนทิ้งเหรอขอบคุณค่ะเขาบอกจะเอาเหรอคะเฮ้ยไปยิงไปเล่นกับน้ำมนต์เขามากๆนะคะนี่เขาเอาเรื่องนะคะแล้วเนี้ยสาวน้อยตกน้ำเฮ้ย เพิ่งเห็น อะไรเนี่ยขำว่าอะไรอ่ะ <laughs> ขำร้านนี้อะไรเนี่ยสาวน้อย AFK ปะเนี่ยหนูอุตส่าห์ทำตั้งนานมาขำของหนูได้ไงเอาเฮ้ยพี่ริต้าบูบี้บูบี้ <laughs> ไม่ได้ AFK นะคะโอเคโอเคแล้วเล่นยังไงคะเนี่ยตรงเนี้ยอ่ะ มาตรงนี้นะคะทางนี้ค่ะถ้าไม่เชื่อฟังจะไปรับคืออะไรน้องไม่ได้ AFK นะคะสาวน้อยตกน้ำ <laughs> น่ารักอ่ะเฮ้ยที่พี่ริต้าขำเนี่ยคือน่ารักพี่ริต้าโดนตกแล้วนะคะไม่ใช่โดนตกแบบตกหลุมรักนะคะโดนตกที่ตกลงมาเลยจริงๆนะคะสวัสดีค่ะ3 ลูก 100ค่ะอ๋อน้องอีฟนะคะอ๋อซื้อที่น้องอีฟเหรอคะ3 ลูก 100ค่ะ5 ลูก 100ได้ไหมคะถือว่าใกล้จะปิดร้านแล้วคนไม่ค่อยมีแล้วค่ะ
เดี๋ยวพวกเราขอ FK แป๊บนะคะแม่เรียกไปเก็บผ้าอย่าต่อราคาค่ะ
อุ้ยทำไมใจร้ายจังเลยอ่ะ <laughs> ไม่อย่างนั้นอ๋อบอกร้านหนูยังไม่เจ๊งนะคะร้านหนูไม่ได้จะเจ๊งนะไม่อย่างนั้น155 ลูกได้อ่ะต่อ5 ลูกโอเคค่ะได้155 ลูกพี่ริต้าไม่ขาดทุนใช่ไหมปะหรือขาดทุนไม่ขาดทุนไม่ขาดทุนเอาบอลค่ะบอลไหนอะบอลอ๋อนี่นะคะมาแล้วมาแล้วสาวน้อยตกน้ำโอ้สาวน้อยตกน้ำนะคะสาวน้อยตกน้ำ <laughs> ขำอ่ะเอ้ยปลาไม่ลงเลยขำว่าสาวน้อยตกน้ำอย่าเกินเขตสีแดงนะคะ และนี่คืออะไรเนี่ยเพลงให้ความสุนทรีเหรอคะจะปลาแล้วนะสาวน้อยไม่ตกน้ำอ่ะทำไงอ่ะโหมีลูกโป่ง <laughs> เจ้าของร้านไม่ถือลูกโป่งอ๋อคืออะไรโอ้ยนั่นไงน้องอ้อมตกน้ำน้องหวานตกน้ำแล้วนะฮะเรายังปาไม่โดนลูกโป่งเลยอ่ะเราต้องปาให้โดนลูกโป่งจ้าสาวน้อยถึงจะตกน้ำ เอ้ยคิดได้ไงอ่ะ
พี่ลิต้ากับนิดา
ทำไมยังไม่เกินเสียเขตแดงนะแปลว่าพี่ลิต้าได้แล้วใช่ไหมพี่ลิต้าว่าอันนั้นไม่น่าจะได้หัวอันนี้เลย <laughs> สาวน้อยตกน้ำเรียกเนี่ยนี่ฮะโอ้โหนี่ยิงลูกโป่งลูกโป่งต้องตกได้แล้วนะคะ
วุ่นวายเหมือนตายวันแรก พี่ริต้าโกง
ไม่จริงไม่จริงเราแค่ใช้ปืนยิงลูกโป่ง
สิ่งที่พี่ริต้ากับนิดาได้ก็คือแกงไก่
อะไรเนี่ยแกงไก่อะไรอ่ะเอารางวัลค่ะเอารางวัลค่ะเอารางวัลค่ะสาวน้อยตกน้ำแล้วสาวน้อยตกน้ำยังตกน้ำแล้วตกน้ำแล้วสาวน้อยตกน้ำ <laughs>
วุ่นวายเหมือนตายวันแรก
สาวน้อยตกน้ำยังลูก
รางวัลก็คือแกงไก่นั่นเอง
โอ้ยขำแต่ตรงนี้สวยดีนะ
พี่ริต้ามาขโมยทันไหมคะ
จะขโมยอะไรอ่ะเฮ้ยแล้วนี่ตัวอะไรอ่ะปิ้ว โอ้ยวุ่นวายเหมือนตายวันแรกหนูปลาบอลนะยังไม่ได้อีกเหรอเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเนี่ยพี่ลิต้าเล็งน้องออมเลยต้องอยู่ไกลกว่านี้เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนของออมแล้วโดนเต็มๆเลยนี่นะคะต้องมายืนไกลๆถึงจะโดนของน้องออม
ชอบกินไก่บู คุณป้าบอกอยากออกกล้องไม่ไหว ไหม
ทุกคนดูความน่ารักของเขาสินี่คือช่วงอวดหมา <laughs> จบไปแล้วทุกคนสำหรับ การมาดูตลาดนะคะ ตลาดนัดวันสงกรานต์นะคะ ในเมือง Brookhaven RP ในวันนี้นั่นเองนะคะ มีทั้งสาวน้อยตกน้ำมีอะไรแบบต่างๆมากมายเยอะแยะมากเลยนะคะ ที่น่าสนุกนะคะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์แล้วกด subscribe นะคะกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฝ่ายจีด้วยนะคะ rita_kitcat แล้วก็ TikTok rita_kitcat นั่นเองนะ เพื่อที่น้องนะคะจะได้เข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทนะคะ ตรงหน้าโปรไฟล์จีพี่ริต้านะคะ ที่เขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทน้องจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะ เพื่อรับลิงก์เซอร์วีไว้อัดคลิปแบบริต้านั่นเองนะคะ แล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทด้วยนะคะ มี 6 สีนะคะ ชมพูฟ้าม่วงส้มแดงเขียวนะคะ7 Robux ทำวิธีการซื้อเนี่ย กดลิงก์ใต้คลิปนี้แล้วจะกดไปที่ Roblox ริต้าและคลิกเข้าเขียนชันได้เลยนะคะ โอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย